กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาตัว F ที่เราปักทิ้งไว้นะคะ มารวมร่างค่ะ สิ่งที่เราทำนะคะก็คือผ้าคลุมเก้าอี้ของสามีค่ะ วันพ่อปีนี้นะคะก็คือจะทำผ้าคลุมเก้าอี้ให้สามีนะคะ ก็คือเป็นพ่อดีเด่น เป็นสามีดีเด่น ก็ให้รางวัลนิดนึงค่ะ เอาตัว F นะคะมาปักรวมร่างเลยค่ะ สิ่งที่เราทำนะคะก็คือผ้าคลุมเก้าอี้ ผ้าคลุมเก้าอี้ สิ่งสำคัญเลยก็คือ pattern ค่ะ pattern ต้องทำให้พอดีกับเก้าอี้นะคะ จะได้ดูดีแล้วก็ทนทานค่ะ pattern นะคะเข้าไปดูได้ในYouTube ชื่อเดียวกันกับ Facebook เลยนะคะ Dolly Pim ไป search ดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปยาวๆให้นะคะ แล้วก็ทำเสร็จก็คือเอามาใส่ให้นางนะคะ ตี 5แล้วนะคะ ก็คือเซอร์ไพรส์เช้านี้นางต้องมาเห็นแล้วก็นางก็ต้องยิ้มนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ไว้ให้แล้วก็ทิ้งจดหมายไว้ให้นิดนึงค่ะ ก็คือตี 5แล้วขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ